อ่ะแหน่งแหน่งอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ไม่ต้องแหล่ทั่วโลก เอาบัตรที่ครับนะบัตรที่นี่พอทองแหล่คนเดิม หักบ่มาตามติดติด งวดที่แปดเพิ่งให้ผ่านไปแล้วบัตรที่นี่เป็นงวดที่เก้า งวดที่เก้าของพอทองแหล่คนเดิม คุณผู้ชม นี่ครับผลที่ให้ถึงสิบงวดนี้ แน่นอนครับท่านผู้ชม นี่เอา งวดนี้เป็นงวดที่เก้าพอทองแหล่คนเดิมมาตามให้หมู่เจ้าเบิ่งกะคักปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภช่องพอทองแหล่มาตลอด ศิลปินเดียวนี่ครับนะ คือปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ หมู่เจ้าอย่าลืมอย่าพลาดเออสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นนะครับ เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์นะเห็นไหมครับเป็นงวดที่แปดของเพิ่น เลขเซียมซี่สามตัวนะครับนะเออคือ หกหนึ่งห้ามันออกหาหนึ่ง ผู้ใดตัดจังไดเด้เพราะผมเว้ามาแต่ไหนต้องตัดครับปู่ขุนหาญนี่ต้องตัดเพราะว่าเออสารไหนนะครับเนาะผมให้ตัด ออกแดงไหนเก็ดลอยพอนะเอ้า อันนี้ก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับนะ งวดนี้ มาใหม่มาขอใหม่ปูครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมขอขอบคุณปูอย่างสูงสุด ที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาเป็นงวดที่แปด ขอขอบคุณยาขักปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบันซาหาบ้านลือบักทองแหล่คนเดิม บ่มีคำสิขอบคุณปูอย่างขักเลยบ่มีคำสิเว้าครับสุดยอดของปูขุนหาญผมลูกในบ้านผมลูกในบ้านว่านในสวนอืมลูกในบ้านพอนะเอ้าลูกในบ้านว่านในสวนของปูบักทองแหล่ขี่ลือมาหาปูเก่าเห็นบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้มากับ เอ่อ พี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิมห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่ในนี้แหละครับที่ผ่านมาประคันมีตั้งหาทั้งหนึ่งศูนย์ก็มีเจ็ดก็มีว้ายนะครับเนาะเอาอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ อืมเกิดขึ้นได้เบิด ท่านผู้ชม นี่แหละครับ เพิ่นก็ขยายกว้างไปเรื่อยปู่ขุนหาญเพิ่นอยากดังก็สมซื่อเออสมซื่อพอเพิ่นอยากดังนี่แหละครับนะท่านผู้ชมนี่แหละครับ เบิ่งดูครับนะเงียบสงัดบ่มีคนมานอนเฝ้าหรอกบ่มีผู้ใดมาหรอกครับนะ อ่ะมื้อนี้ ศิลปินเดียวอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับนะผมพอทองแหล่คนเดิมมาดีมางามปู ไปท่านผู้ชมไปขอพร้อมพอต้องเดิมคนแหล่ไปอืมหมูเจ้า เดี๋ยวก่อน เอากระเป๋าก่อน กระเป๋าครับนะ ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งคักกันนะบติวางไหนงวดนี้ไป พอต้องแลเจ้าครับครับครับ ผมมาผู้เดียวนะครับนะปูจะจาดผมนะอืม โอ้ย พอต้องแลดีใจยังคักเออที่ปูคุณหันให้โชคให้ลาบ อืมโอ้มือนี้อ่ะเพิ่นมาทักทายก็เป็นหยังนะครับเนาะ ไปยางไป อ่ะครับนี่นะครับนะ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาร ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่มาแปดงวดติดต่อกัน บัดที่นี่เป็นงวดที่เก้าปู่ งวดที่เก้า ของปู่ขุนหารที่มอบโชคลาภให้พ่อทองแหล่คนเดิมลูกในบ้านวันในสวน มอบโชคลาภให้บักขี้ดื้อของปู่นี่แหละครับอ่ะผมมาแล้ว ผมขออนุญาตบาดค่ำเปิดประตูเข้าไป ขอโชคขอลาภอยู่บัลลังก์ปู่นะครับเนาะอืมไปท่านผู้ชม ขอซอยไข่นะ เบิ้งซอยไข่ได้ล่ะ อืม ไปท่านผู้ชม เดี๋ยว มา ไปขอต้องเลย ครับครับครับ เงียบครับ เงียบเงียบดิหมูเจ้า โอ้ สิบบันสาหาบันลืออ่ะปูหันครับมื้อนี้ผมมาแล้วครับนะมาตามต่อมาคอยเพิ่นต่อคักๆเออวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบัดที่นี่งวดนี้เป็นงวดที่เก้างวดที่เก้าของปู่ขุนหารที่จะมอบโชคลาภใหญ่ให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นว่าเพิ่นแต่สิบงวดครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวค่อยตั้งหวยไรก่อนอืม ไปท่านผู้ชม ไม่ว่ากันครับกันนะ ข่อยผู้เดียวเด้นี่เนาะครับเนาะ อืม ไม่มีผู้ใดมาเป็นหมู่เด้ ท่านผู้ชม มามาว่ากันนะครับว่าปฏิให้จังไดงวดนี่ปู่ขุนหารเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปไพ่กระเป๋าก่อนถอดรองเท้าก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี พระตองแหล่ทั่วโลก ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับปู่ขุนหารงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเนาะ เออบัดที่นี่มาขอเพิ่นไหมขอต่องวดเลยเป็นงวดที่เก้า งวดประจำวันที่เออ สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาขอต่องวดเลยเป็นงวดที่เก้า เห็นไหมครับ เออว่าฝันว่าเพิ่นมีบุญมีงานใหญ่ถามหาบักทองแหล่ มาขอเพิ่นเพิ่นก็มอบให้ท่านผู้ชม แน่นอนครับสำหรับปู่ขุนหาร ครับเนาะผมคิดว่าเพิ่นให้สิบงวดงวดนี้เป็นงวดที่เก้างวดที่เก้าวันที่เอ่องวดที่เก้าของช่องพ่อทองแหล่ปู่ขุนหารมอบให้ เอ่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมามาเบิ่งพร้อมกันครับว่าเพิ่นสิให้หยังงวดนี่เออหมู่เจ้านะครับเนาะ จะซื้อเจ้าทวงผู้ขานะครับนะปู่ มามาขอพร้อมกันหมู่เจ้า เรียกเทียมซี่กับเรียกถูกคือเกาปูจัดไว้ผมกับคักรถ อืมระดับปูคุณหารนี่แล้วครับเนาะ มีหัวไผ่เป็นไผ่นะแล้วครับ เพิ่นบ่เฮ็ดให้พอต้องแล ขายหนาขายหยังขอเพิ่นจังไดเพิ่นก็ให้ เก้างวดติดต่อกันท่านผู้ชม นี่แหละครับ ที่ได้ฮู้ว่าไผเป็นไผนะนะครับเนาะ นี่แหละครับคือปู่ขุนหาญ สิบบรรษาหาบ้านลือให้กว่านี้ดีกว่าไซ เชิญลงจากวันล่างมา นั่งไกลๆพอต้องแลคนเดิมนะครับนะผมสิมา ขอปูกับคักกันนะ โอ้ยผมยอมรับเลยครับนะปู่ขุนหาญนี่สุดยอดผมขอทองแลคนเดิม อืม สุดยอดอย่างคักเลยครับเนาะ บ้านเลขที่เพิ่นก็แปดหนึ่งสองข้าง ข้างขวามือข้างซ้ายมือก็หก แปดสอง เกิดขึ้นได้ไหมครับ ยึดจานผมด้วยครับนะ ปู ผมย่านนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ไม่มีหยัง แวบแวบ ห้วย ปู ดูยังครับ ผมทักทายมาต้องเรียนติ ผมมาดีมางามนะครับเด้อปู ทักทายไปรถ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เห็นเบิ่งว่าไผเป็นไผ เบิ่งนะครับนะ เบิ่งบริเวณปูนะครับนะมีหยังอยู่หัน เบิ่งดีๆครับ มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งอย่างมากราบมาไหว้พร้อมพอต้องเรียกคนเดิมครับมาบอกมากล่าวเพิ่นกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์สิบบรรษาหาบาทลือ หัวเหินอากาศให้กว่านี้ดีกว่าไซมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาหาปู่ครับมาหาปู่อีกแล้วมาขอเป็นตัวงวดให้เป็นงวดที่เก้ามอบโชคลาภให้ เอฟ ซี ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เอฟ ซี ผู้ขุนหาญนะครับเนาะ งวดประจำวันที่เอ่อสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ขาสิมาขอเลขเส้นที่สามตัวกับสองตัวคือเก้านะครับเลขเส้นที่สามตัวเลขท้ายวันที่หนึ่งแล้วก็สองตัวข้างล่างหลังจากผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่เก้าจบก็สิขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้เพิ่นเบิ่งอันหนึ่งให้ ผู้ขาหนึ่งรอบละให้เพิ่นเบิ่งกันครับปู่ขุนหาญครับมื้อนี้ผมมาขอเป็นงวดที่สิบโอ้งวดที่เก้างวดที่เก้าเอาให้เพิ่นคักๆนะครับนะปู่จัดให้เพิ่นคักๆจัดหนักคือจังพอต้องแลเคยเว้าเคยจาบอกกับเพิ่นไปแล้ว ว่าปู่ขุนหาญนี่เสียสิบงวด ผมคิดว่าปู่เสียสิบงวดช่องพอต้องแลคนเดิมงวดที่แปดขอขอบคุณปู่อย่างสูงสุดนะครับเนาะขอขอบคุณย้อนหลังอย่างคักที่ให้ผู้ขามาแปดงวดติดต่อกันงวดนี้เป็นงวดที่เก้า เนาะงวดที่เก้าของปู่ขุนหาญสิมอบโชคลาภให้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทุกคนกำลังชมอยู่ผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิมอบโชคลาภใจรางวัลใหญ่ มอบให้ผม บอกคีดื้อ ของปู่ขุนหาญนี่แหละครับมาหาปู่นะครับเนาะผมคิดว่าปู่นี่ต้องให้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ทุกงวดประจำนี้แล้วเป็นงวดที่เก้าโปรดประทานให้ผู้ขาเลขเซียมซี่สามตัวและสองตัว แล้วก็มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขานะครับเนาะปู่ผมหวังว่าปู่ขุนหาญต้องจัดให้ผม พ่อทองแหล่คนเดิมเป็นงวดที่เก้าอย่างแน่นอนคักๆให้เพื่อนได้รับได้ด้วยเออเฮงๆรวยๆซึ่งสง่ากับทุกท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมสาธุ มาดีมางามครับจะตื่นจะถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะ มาปู ขอเชิญปูมาหยิบเลขทูปให้เพื่อนกันนะครับ เอาเดี๋ยวนะครับได้มีตะปูหรอหูเดี๋ยวครับเนาะ ปูครับขอเชิญมาหยิบให้ผู้ขาหนึ่งเป็นเลขทูบนะครับเนาะสี่จุดให้เบิ่งเชิญครับ อันเดียวนะครับนะ ปึ๊บ ตักคือเก่าใส่ตักแล้วก็โลดลง คุณผู้ชมอยู่ทั้งที่เลยมาไว้เข้มไว้ข่อย อืม เชิญได้ให้เนาะ อันนี้ ทูบตัวนี้นี่ เออบ่มีเออโน่นนี่นั่นอ่ะอยู่รถเป็นไห้อยู่ดอก เดี๋ยวเพิ่นสิเฉลยเอง คันว่าท่านจุดจะไปว่าเพิ่นบ่ให้เนาะครับเนาะ จัดนะครับปู ที่บันซาหาบันลือปูคุณหาร นะครับเนาะ ผู้เพิ่นหูทิพตาทิพหอเหินอากาศหูล่วงหน้า ว่าเลขไทยแล้ววันใหญ่ สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดว่ามันสิออกหยัง มีตะปูนะครับหู จัดไว้ครับจัดไว้พอต้องแลกเป็นวันที่เก่าแล้วครับนะเอากับคักรถ เพิ่นก็หูอยู่แล้วว่าไผเป็นไผระดับปูคุณหารนี่นะครับเนาะเพิ่นอยากดังตัวพื้นที่กว้างขวางท่านผู้ชม พื้นที่กว้างขวางดีขยายไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ได้ละกับผู้เจ้าละมาซอยกัน เออมา มีผู้คุณหารนะครับเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภ อืมฟังแต่ว่าเพิ่นอยากดังเป็นหยังนะครับเนาะ เขาถล่มทลายผู้คุณหารนี่ ช่องลูกอามกับเขาช่องพระแรกกับเขา เอาเออตั้งไว้ดีจังก่อนเอาใส่หน่อย วันนี้เราใกล้ๆไฟนี่ จะหมุนหาว่า มันเรื่องอยู่ไส มา หน้าที่ของ เอ่อจุดที่ สี่เสียมเสียมสี่ เอาปูครับมาที่นี่ขอเชิญปูลงจากบัลลังก์มาเออหยิบ หยิบเลขเซียมซี่ให้ผู้ขาเออสามตัวและสองตัวเอาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่เออสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปูเอาบัตรที่นี่เอาเลขรางวัลที่หนึ่งก่อนหมายแรกเขาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปูเชิญกับท่านเอา แดงแดงหมายแรกเขาเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่งปูขุนหาญมอบให้หมายเลข หมายเลขสองครับ หมายเลขสองนี่คือเลขเซียมซี่หมายแรก สามตัวแล้วครับเนาะอ้าวปูจัดนะครับ เอาต่อจากหมายเลขสองมาแล้วนะปูขุนหาญอืมที่จะรู้ว่าไผเป็นไผบักทองแรกคนเดิมขี่ดื้อ ลูกในบ้านว่าในสวนของปูนี่ปูต้องจัดให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะสิบงวดถูกไหมอืมงวดนี้งวดที่เก่านะปูนะ งวดที่เก่าครับอ้าว ปูครับหมายที่สองเขาเรียกท้ายรางวัลที่หนึ่งเออต่อจากหมายเลขสองมาเชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สองต่อจากหมายเลขสองมามอบใส่ตักให้ หมายเลข หมายเลขสองอีก หมายเลขสองร่วมกันสอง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  อ้าปูจัดหนักตัวนี้ครับได้ ปูมาที่นี่ต่อจากสองสองมาอยู่ในหัวไผ่เป็นไผ่เอาคักคักนะครับละมอบให้เพิ่นคักคัก ให้เพิ่นได้ต่อก่อนไปเลยเอาปู มาที่นี่เป็นไม้ตัดสินต่อจากสองสองมาไม้ตัดสินไม้ที่สามเรียกท้ายลงที่หนึ่งงวดประจำวันที่เอ่อสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปูจัดนะครับไม้ที่สามต่อจากสองสองมาเอ้า อ้าว ไม้ตัดสินไม้สุดท้ายไม้ที่สามต่อจากสองสองมาผู้คุณหารที่ไผ่หมายเลข นัมเบอร์วันครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งท่านผู้ชม ร่วมกันสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งนี่คือเออเลขท้ายสามตัวผู้คุณหารที่ไผ่นะครับเนาะบัดที่นี่ปูเดี๋ยวฟ้าคุณไปเรื่องบัลลังก์นะนะ เดี๋ยวฟ้าคุณไปเรื่องบัลลังก์ไม่ยิบสองตัวผู้ขาคักกันนะ อืม เอาปู บัดที่นี่ผมจะขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัว ข้างล่างงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปูจัดนะครับไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญกับท่านเอ้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างหมายเลข หมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าอืมแล้วก็เนาะ ไม่แรกเลขท้ายสองตัวข้างล่างเพื่อให้หมายเลขเก้าครับ ปูบัดที่นี่ตัวตัดสินยางขักนะครับเนาะตัวตัดสินยางขัก จัดให้ คักคักรถ งวดที่เก้านะครับเนาะเอาปู ต่อจากหมายเลขเก้ามา เป็นเลขท้ายสองตัวตัวตัดสิน เอาคักคักเลขท้ายสองตัวข้างล่างเอาเป็นตัวตัดสินงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยแปดตัวตัดสินยางขักว่างปูเด็ดปั๊บว่างปั๊บเด็ดปุ๊บสีหัวไปเป็นไผ่เอ้า แน่งแน่งไม้ตัดสินเลขท้ายสองตัวข้างล่างต่อจากไม้เลขเก้ามาหมายเลข นัมเบอร์วันครับ หมายเลขหนึ่งครับร่วมกันเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหกหนึ่ง นี่นะครับนะเลขสามตัวเออสองตัวปูคุณหารเพิ่นมอบให้เออหมู่เจ้าแล้วมอบให้ช่องของต้องแลคนเดิมให้หมู่เจ้าเบิ่งกะคักว่าเพิ่นให้จังไดเอาขาน เลขท้ายสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่เออ สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขเซียมซี่เพิ่นให้สามตัวเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเอ่อสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็เลขสองตัวบางหันเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอืม มาเก็บทำบ้านออกข้ารักก่อน เฮียก็แจกซาซาเลยจากน้องหนาวอืม เบิ่งได้ทั่วแล้วปิวแล้วไฟ เดี๋ยวยังคือจะมียังยืนทางย่างอยู่นี่ เดี๋ยวครับเนาะเสียวอยู่ได้ไฟ เดี๋ยวสิว่าไฟบ่นี่ละเจ้า มา ไว้ทั้งตัวแล้ว เป็นสี่ เอาผมก็ว่าสี่สี่ละไม่ทั้งตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเขาเบิ่งตัวหนึ่งอีกมามาเบิ่งพ่อผมเขาต้องแลคนเดิมมาจอบเบิ่งกันนะมาไว้เข้มไว้คือเก่าตัวไข่โอ้ย เบิ่งเรียกถูกแล้วเปียวเรียกไข่ นะครับเนาะมาอยู่ยังคนไทยเหรอ ปูให้ โชคลาภย้ายไปให้มูเจ้าดอกฝากไปตรวจนะครับเนาะเดี๋ยว อืมเบิ่งพร้อมกัน ปูครับ นี่นะครับนะผมพ่อทองแหล่คนเดิม นี่นะครับ ปู ขอขอบคุณปูยางคักที่ให้โชคให้ลาภ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอดเราผู้ชม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเรียกทูปพร้อมกันอืม ไปท่านผู้ชม มามาเบิ่งพร้อมกัน ว่าเบิ่งให้จังไหนเนาะแน่งๆเบิ่งนะครับว่าเลขทูปปูกุนหันสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่นสิให้หยัง ตึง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  เป็นสีโน่นนะท่านผู้ชม เบิ่งนะครับนะ อ้าว มีหยังเนาะ สี่สี่ห้า ตัวกลางนั่นเป็นเลขอีหยังเนาะให้หมูเจ้าเบิ่งกันดูนะให้หมูเจ้าเบิ่งเอาเดี๋ยวก่อน เอา นี่ครับ ตัวกลางเป็นหยังครับ หมูเจ้าเห็นเป็นเลขหยังตัวกลางอ่ะท่านผู้ชม นี่นะครับนะ ตัวกลางหมูเจ้าเห็นเป็นเลขหยัง คือเป็นหยังสี่เนาะแต่แต่ว่าตัวบนนั่น สี่แล้ว แต่ว่าตัวล่างนั่นหาแล้ว เอาเพื่อพอต้องเรียนเห็นตัวกลางนี่ท่านผู้ชมเบิ่งซอยกันครับ ตัวกลางเป็นเลขหยัง เอามีปัญหาแล้วตัวกลางแล้วครับเนาะ ให้เบิ่งเอาแคปไว้เอาแต่ว่าผมที่แรกผมเห็นนี่เป็นตัวกลางนี่ก็เป็นสี่แต่ว่าหางมันยาวสี่สี่ห้า อันนี้คือตัวกลางมาที่นี่พอมาเคลียร์บางหันเป็นรูป เออห้าเรื่องเธอเบิ่งเป็นเลขเจ็ดนะครับตัวกลางเออสี่เจ็ดห้าหรือสี่สี่ห้านี่คือสายตาพระต้องแดงคนเดิมหรือสี่หนึ่งห้าแม่นอยู่บ่อ่ะท่านผู้ชมนี่แหละครับเบิ่งซอยกันแต่ว่าตัวล่างกับตัวบนนั่นหากับสี่อยู่แล้วแต่ว่าตัวกลางนั่นพอต้องแลเห็นที่แรกนี่ ก็สิเป็นเลขสี่คือกันคันบ่เลขสี่ก็เลขเจ็ดนี่ครับนะเอานี่แหละครับเอ่อร่วมกัน สี่สี่ห้าหรือสี่เจ็ดห้า นี่ครับนะคือพอต้องแลเห็นฟันธงมูเจ้าเห็นดอกเหนือก็นั่นกะเม่นมาบอกพอต้องแลคนเดิมนะครับนะพอจบข่าวปิวเอ้ยไข่ปิวตัวเนาะสิมาอยู่ยังบนไหเลย คุณผู้ชม นี่ครับนะ นี่แหละครับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ่อที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่มาตลอด ไปฝากไปตอนหมู่เจ้าอ่ะปู่ผมสิลาปู่ไปได้ภาพนี้ ปู่ครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่กลับบ้านกลับซองให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ เอฟซีครับปู่ขุนหาญเพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วอืมนะครับเนาะให้ย่างคักเลยงวดนี้เป็นงวดที่เก้าของเพิ่นเอองวดนี้งวดที่เก้างวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮงๆรวยๆสวยๆงามกันทุกท่านมื้อนี้ผมก็สิขอลาทุกท่านให้หมู่เจ้านอนหลับฝันดีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่ะพอจบข่าวนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ไป อือปิ้วแล้วข่อย อือ